นางเอกดังโพสต์ถึงบอย ถกเกียรติถึง 7 ปีที่อยู่ช่องวัน หรือว่าอาจจะโบกมือลา เป็นนาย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 ถูกจับตาสัญญาช่อง สาวสวยใบเฟิร์น อัญชสาโดยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย ในทั้งละคร ภาพยนตร์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงในต้นสังกัดช่อง 3 วัน 11 ล่าสุดใบเฟิร์นก็ได้โพสต์ภาพข้อความผ่านไอจีส่วนตัวเป็นอิสระโดยระบุว่าขอบคุณช่องวันผู้ใหญ่ทุกท่านที่มีป้อนและพี่ปอยและให้โอกาสที่ดีและกับเฟิร์นโดยตลอดมา 7 ปี และขอบคุณที่ชักชวนเฟิร์นที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ ขอบคุณพี่ๆผู้กำกับทุกท่านที่ให้เฟิร์นได้เป็นตัวละครแต่ละตัวที่ได้อย่างดี ขอบคุณพี่ฝันและดูแลศิลปินและพี่ตะและพี่แพรวที่คอยดูแลเฟิร์นโดยมาตลอด ขอบคุณพี่ๆทุกคนโดยในการตลาดและพี่ชายและพี่ๆที่ในช่องทุกๆคนที่ดูแลเฟิร์นและเอ็นดูเฟิร์นยินดีที่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ และได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีความสามารถและทีมงานที่มีความสามารถและตลอดมาที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่องวันนะคะ
และในวันที่ 15 นี้จะมีละครกำลังจะ on air กับทางช่องวันนะคะ แท็กเรื่องไมโครโฟนป่วนรักและอยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ ตลกมากๆ อยากจะให้ทุกคนรอ ดูกันนะคะ ที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่มากๆเลยค่ะ ที่ติดตามโดยมาตลอดและดีใจที่หลายคนก็ชื่นชอบในการแสดงของเฟิร์นและคอยส่งกำลังใจให้คำชมและคำติให้ตลอดเลย ทุกคนก็มีความคิดเห็นกันอย่างมากมายกับการพัฒนาตัวเองของเฟิร์นมากขึ้น และก็จะพัฒนาไปต่อไปเรื่อยๆ ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้กับเฟิร์นด้วยนะคะ